เพื่อนๆเมื่อนี้เฮาสิมา นี่ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะ ตัวนี้ข้างบ้านเพิ่นให้เอามาซ่อมครับ อาการก็คือว่าไฟมันบ่เข้านะครับเนาะ เฮาก็สิมาตรวจเช็คครับ ว่าเป็นหยังคือจัง บ่เข้าครับ เพิ่นว่าใส่ไปดีๆมันก็ เงียบหายไปเลยนะครับเนาะ การตรวจเช็คครั้งแรกเขาก็คือ เราต้อง เสียบไฟเบิ่งก่อนครับว่ามันติดบ่ เป็นคือเพิ่นว่าบ่ ครับ เงียบนะครับเนาะอันนี้ก็ เรียบร้อย ก็ใส่อุปกรณ์เพียงชิ้นเดียวนี่ครับไอ้ไขควงวัดไฟ ง่ายๆนะครับบานๆนี่ เอาถอดปลั๊กออกมาแบบนี้นะครับ เราเช็คเบิ่งไฟว่าไฟมันมาบ่ มาครับ เส้นนี้บ่ขาดนะครับเนาะ ลองสลับ สายไฟเบิ่ง เส้นนี้ก็บ่ขาดครับ แสดงว่ามันสิมีปัญหาตัวนี้ครับ สิลองแกะเบิ่งเลย นี่ครับ หมองเข่าตัวนี้ ยี่ห้อยังไง คาชิวะว่าซั่นนี่ มันที่เป็น มีน็อตตัวเดียวครับอันนี้ ต้องแกะเบิ่งนะครับเนาะ บ่เคยซ่อมเลยเด้นี่ เดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ ได้ละงัดตรงไหนล่ะ เพราะนั่นดี ออกมาแล้วครับ สายไฟข้างในก็ปกติดีนะครับเนาะ ตัวนี้ อะไร ตัวนี้มันน่ะสิมีฟิวครับ ปกติตัวนี้มันมีฟิว เคยเห็นเพิ่นบอกว่าเห็นเพิ่นสอน ตัวนี้ พวกนี้สายปกติดีครับ แต่ว่าเอาจังซี่ครับสิลองเสียบเบิ่งนะครับเนาะ สิตุ้มตามบ่ เสียบ เปิดเบิ่ง เสียบไฟมาเลยได้ครับนี่มาที่นี่ ตอนนี้เราก็เอาตัวไขควงเนี่ยครับเช็คไฟเบิ่ง ว่ามันมาบ่นี่ครับตรงนี้มานะครับนะ ไหลมานี่ นี่ครับไฟบ่มาครับแสดงว่าฟิวขาดครับ
ตันน้ำเย็นไม่ควรซื้อ
ฟิวขาดแล้วครับ เขาก็หาไอ้ตัวเนี้ยครับ ผมถอดปลั๊กออกก่อนนะครับเด้อ
ครับ เอาแป๊บซี่
เอาก็หาตัวนี้ครับมา ไปละเดี๋ยวซูมเข้าไปก่อน
แป๊บซี่ขวดเล็กครับ
นี่ครับ เขาเรียกอะไรนะเก่งช่างเก่ง
เทอร์โมฟิล
เทอร์โมฟิวนะครับมันที่เป็น ฟิวที่ว่าความร้อนมันเกินแล้วมันตัดมันว่าครับ ครับ มีใน Lazada ก็มีแล้วครับเนาะแล้วก็ มีตามร้าน อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับเนาะ เดี๋ยวผมไปหาซื้อมาก่อนเด้อ เดี๋ยวกลับมาครับ แฮมมาแล้วครับ ของมันก็จะเป็น160 165 C นะครับแต่ว่าอันนี้ทางร้านเพิ่นแนะนำให้ว่าอัน172ก็ได้เพิ่นว่า ผมสิลองเบิ่งนะครับเนาะ วิธีการ ตัวนี้มันเป็นสายยาวเนาะเฮาก็ ไอ้ที่ซื้อมาเนี่ยมันเป็นขาสั้น ขาสั้นใช่ไหม นี่นะครับ ซูมมาละ อันนี้ ตัวนี้ที่ได้มานะครับเนาะสายมันก็ดิสั่นปกติมันบางตัวมันอาจจะยาวนะครับ ยาวก็คือว่าเราต้อง ถอดไอ้น็อตตัวนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนได้เลยครับแต่ว่าตัวนี้ต้องบัดกรีนะครับเนาะ เราก็ตัดออกเลย ตัดไอ้ตัวเก่านี่ออก ใส่ทางไหนได้
เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน นี่นะครับ พอได้แล้ว เราก็มาบัดกรีครับตรงนี้
ครีม แล้วครีมจับ
ร้อนไหม
ร้อนสิครับ จับนู้นจับตัวนู้นจับตัวนู้น
จับตัวนี้นะ บัดกรีตรงนี้ครับ เรียบร้อยข้างหนึ่ง เรียบร้อยครับ รูด อันนี้กันเขาเรียกว่ากันยังก็
กันร้อนกันช็อต
กันร้อนกันช็อตนะครับ ก็ลองเสียบปลั๊กดูเลย แต่ว่ายังไม่ทันประกอบนะครับปกติแล้วต้อง เช็คเบื้องก่อนอาการ นั่นติดแล้วครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่ครับ
มันยอดมาก
ติดแล้ว นี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวประกอบก่อนเนาะ
เราวิ่งมาช็อต
นี่ครับประกอบขึ้น น็อตตัวเดียวอีดี นี่ นี่ลองเลยนะครับได้ละ <laughs> มองเสียบเสีย นี่เรียบร้อย ปึ๊บเข้าไป นี่ติดแล้วครับ เดี๋ยวทดลองไอ้ระบบอันนี้ก่อน เราต้องกดเข้าไปเห็นบ่สมมติว่าใส่อัน หม้อลงไปปึ๊บ นั่นนี่ติดแล้วครับเดี๋ยว
ลองดูร้อน
เราดูความร้อนก่อน
ร้อน
ร้อนมาเงี้ย
ร้อนละมาละ
โอเคโอ้เรียบร้อยแล้วครับนี่น่านเนี่ยว่อมครับเนี่ยคุก โอเคครับ ซ่อมหม้อหุงข้าวครั้งแรกนะเนี่ย <laughs> โอ้ง่ายๆครับเนี่ยถ้าฟิวมันขาดก็ไปซื้อมาใส่ครับ ใน Lazada ก็มีนะครับค้นหาดู อันนี้ ตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปเนาะช่างเก่งเนาะ
ครับ
ครับขอฝากไว้แค่นี้ครับวันนี้ นี่ เดี๋ยววันหลังเราจะมารีวิวเนี่ยครับรถตู้กู้ภัยพยาบาล เนี่ยครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ